ลมแรงมากครับ รถยังวิ่งไม่ไหวเลยนะฮะ โอ้โห รถจะปลิวเลยนะ โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากเลย รถจะปลิวเลยครับ ดูข้างหน้านะฮะ โอ้โห มืดสนิทเลยครับ นะครับ จะวิ่งกันยังไงครับเนี่ย โอ้ แยกบางแก้วนะฮะ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ